สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาแนะนำ Scania นะ P สามหกศูนย์ Next Gen กับ หางโรเบตนะครับนี่น้องแปมกำลังขยับขึ้นมาให้ดู ลานโล่งๆนะ เป็นไง คู่นี้สวยมากนะ ตอนนี้เป็นรถหัวลากนะที่แพงที่สุดในเต็นท์เรานะครับตอนนี้เลยนะ มาหมดสองคันนะครับติดจองไปแล้วคันหนึ่ง นะคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหกพันกิโล นี่น้องแปมลงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง
ดับเลยไหมดับเครื่องก่อนไหม
ดับเลยก็ได้นะเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาเฉลยราคาด้วย รอบที่แล้ว ไม่บอกราคา
ใช่แล้ว
โดนคอมเมนต์ด่าเพียบเลย
<laughs> ต้องเข้าใจหนูด้วย เจ้านายไม่ให้บอกหนูก็บอกไม่ได้นะคะ
อ่านะ
อ่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้จะบอกเลย
บอกเลยแล้วกันเนาะ
เฉลยด้วยเลย
ดอมโดนด่าใช่ไหม
ใช่ รอบที่แล้วโดนด่าไปเยอะๆเลย
อ่ะ
นะ
ก็นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็จะมารีวิวนะคะ เป็นหัวลาก Scania เนาะตัวโฉมใหม่ล่าสุดที่เคยรีวิวแพ็คคู่ไปนะคะ แล้วก็ พร้อมกับหางโรเบตวันนี้จับคู่หางโรเบตให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกราคาหางโรเบตด้วย มีอยู่หนึ่งหางแอบไว้นานมากบอกเลยหางนี้
ตอนแรกจะไม่ขายแล้วตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว
ไม่ยอมเฮียไม่ยอมตัดใจขายนะคะ อันนี้เราเราสองคนบังคับเขาขายใช่ไหม
ฮ่า ขายสักทีเถอะเนี่ยคู่นี้สวยมากเลยนะ
<laughs> ใช
จับคู่กันเข้า
่
แบบเข้าเข้าเข้ากันมากเลย
ใช่แล้วนะคะ
เป็นคู่ที่แพงสุดในเต็นท์ด้วยตัวนี้
มากตอนนี้แพงที่สุดเลยนะคะ ก็เปิดราคาเลยไหม
เปิดราคาเลยนะ
อ่าสำหรับราคาตัวหัวนะคะ ราคาจะอยู่ที่สองเจ็ดแปด
ฟังอีกครั้งนะครับ
สองเจ็ด แปด
สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท
ใช่แล้วค่ะ
นะครับนี่ราคาเปิดไว้หน้าร้านนะ
อ่า
ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวมาคุยกันหน้าร้านอีกที
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเผื่อลดหย่อนกันได้อีก
ใช่
นะครับ
ส่วนตัวหางนะคะ เปิดราคาไว้อยู่ที่เท่าไหร่แปดเก้า
อ่าแปดแสนเก้า
ใช่แล้วค่ะ
นะครับหางปีหกศูนย์ไหม
หกหนึ่งหกหนึ่ง
โอ้ปลายปีนะ
ปลายปีหกหนึ่งนะคะ
นะครับนี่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 
ซึ่งระบบระบบตัวหางอะหนูได้ลองเทสดูแล้วอะดีเลยนะ
ใช้งานปกติเลย
ปกติเลยนะคะ
เป็นหาง อู่พนัสนะ
ใช่แล้ว
นี่ขึ้นชื่อแล้วอันดับหนึ่งประเทศไทย ถ้าเรื่องหางเทรลเลอร์พวกเขานี่
อืม
นี่นะ
อ่ะความกว้างเมื่อกี้พี่วัดได้เท่าไหร่
เป็นหางเฉพาะกิจครับ
กว้าง กว้างพิเศษใช่ไหม
อ่าความพิเศษความกว้างอยู่ที่สามเมตร
สาม
นะครับนี่
อ่ะความยาว
ส่วนสูงจากพื้นนี้เมตรยี่
จากตรงนี้ถึงตรงนี้
ใช่แล้ว
เมตรยี่
อ่าเมตรยี่
เกือบจะเท่าตัวหนูแล้วนะ อีกสามสิบเซนก็จะเท่าหนูแล้วนะ
อีกสามเซนนะ ร้อยห้าสิบเนี่ยนะสูงเนี่ย นี่หางเป็นรุ่นใหม่นะสิบน็อตเพาแม็ก
อ่า
ช่วงล่างแหนบนะครับยาง สิบเอ็ด อาร์ ไหม
ใช่ใช่สิบเอ็ดอ่ะ
ยางติดรถเลยนะเนี่ย ดูดิ ยางเต็มเลย
โอ้ยังดีเด้
เต็มทุกเส้น นี่ส่วนแหลมนะ ตัวนี้เป็น สะพานสองตอน เห็นไหม สะพานสองตอนครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ นี่ขึ้นลงด้วยไฮดรอลิก สไลด์ไม่ได้นะสไลด์ข้างไม่ได้นะ ตัวนี้
อ๋อปกติเราจะเห็นแบบสไลด์เข้าสไลด์ออกใช่ไหม
อ่ามันมีหลายประเภทนะครับนี่ ด้านท้ายสวยๆนะคือสภาพคือเก่าเก็บนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับจอดนานจนไม้ผุหมดแล้วเนี่ย แบบนี้คือเราจะเก็บงานให้ไหมไม้ผุแบบนี้
ไม่เดี๋ยวมาคุยกันลูกค้า
อ่านะ
ว่ามันผุมันผุเกือบหมดเลยอะ เดี๋ยวมาคุยกันเป็นเคสเคสไปแล้วกันเนาะ
ดูดิ
ว่า จะเปลี่ยนให้ไหม
อ่า
เพราะว่าไม่กล้ารับปาก ขนาดขนาดขายยังบังคับเฮียขายเลย
นะใช่ไหมเนี่ยดูดิฝั่งนี้ น็อตร้อยยังไม่ขยับนะสวยกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ นี่ นี่
อันจริงๆอะหางเนี้ยเราเคยเอาไปลอง test มาแล้วขนของเรามาแล้วขนรถเรามาแล้ว
นะครับ
นะใช้งานได้ปกติค่ะ
ใช้งานครบเรียบร้อยอยากขายแล้วตัวนี้ <laughs> นี่ control
<laughs> เราเราจะไม่มีได้แบบของชิ้นใหญ่มาอีกใช่ไหม
น่าจะยังไม่มี นะอยู่นานตัวนี้เก็บไว้เป็นปีแล้วนะคันนี้เปลี่ยนใจแล้วจะขายแล้ว
ใช่
นี่ระบบเป็นไฮดรอลิกครับ สองระบบนะมีมอเตอร์แล้วก็ แจ็คเอานี่เห็นไหม นี่แจ็คนี่เอานะครับ ส่วน control ตรงนี้ เดี๋ยวให้น้องแปม ลองระบบให้ดูนี่
มันต้องพ่วงแบตอะ
ต้องพ่วงแบบนี้แล้ว
พี่พี่พี่จับเลย
อันนี้จริงไม่พ่วงก็ได้นะมันคีบกับกับตัวหัวได้แต่มันยุ่งยากลำบาก
เอาเหรอ อ่า
เผื่อเป็นอะไรมารถ สำคัญเลยเนี่ยแพงด้วย
สำคัญสำคัญคือคันหัวมันแพง
หัวแพงขอเอาสายแบตจ้ำเอาดีกว่า อ่ะน้องแบม
อ่ะยังไง
เดี๋ยวคีบแบตก่อน อันนี้เป็นสายบวกสงสัยต้องทำสายให้ใหม่แล้วเนี่ยดูดิ
แล้วมันคือต้องทำยังไง
มันไม่มีตัวหัวคีบไง หัวคีบมันจะหายไป
ก็แล้วแล้วทำไมไม่ทำให้หนูแล้ว
นี่เลยคีบให้หน่อย
มันได้ใช่ไหม
นี่ ไหนเลยคีบนี่เลย
คลิปตรงนี้นะ
ใช่แล้ว
อ่ะ
นี่คือสายบวกส่วนตัวนี้ นี่อันนี้สายลบ
กรุณาทำให้มันสวยงามได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแก้ให้ใหม่
แก้คือแก้สายพ่วงแบตเดี๋ยวแก้ให้หนูหน่อย
ต้องแก้ให้ตัวเฉพาะหางนะ นี่มาลองระบบดูตัวนี้คีบแบตเตอรี่แล้ว
อ่ะมา ตัวหัวเราไม่ต้องไปพูดกันมากมายเพราะว่าเราอะรีวิวไปแล้วแต่ทีเนี้ยตัวหัวค่ะก็คืองบในการออกตัวหัวเนาะอยู่ที่ประมาณ
สี่แสนบาท
สี่แสนบาท
ส่งงวดเท่าไหร่แผม
เอ่อห้าหมื่นแปดหกสิบงวด
ห้าหมื่นแปด
ใช
ว้าว
่ ส่วนตัวหางนะเปิดราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้แปดแสนเก้า
แปดแสนเก้า
งบแสนหนึ่งก็ส่งอยู่สองหมื่นหกสิบงวด
อืมนี่ประมาณนี้เลยนะลูกค้า
ประมาณนี้ ก็เท่ากับว่าหัวหางชุดนี้ใช้อยู่ที่ ห้าแสน
ห้าแสน ทางแปมลองระบบหน่อยนี่ตอนนี้ก็ ดึงสวิตช์แล้ว
ด้านนู้นนะด้านนู้น
อ่า control มันแยกไงแยกซ้ายขวา
อ่ะจริงๆอ่ะอ่ะจริงๆหนูก็อยากจะให้แบบลงพร้อมกันทีเดียวก็ไม่ได้เดี๋ยวช้าใช่ไหม
ใช่มันช้า
ช้า
เนี่ยตอนลงมันเร็วแต่ตอนขึ้นมันช้า นี่ นี่ระบบ
สุดแล้วบอกด้วยนะ
เดี๋ยวมันจะดังอีเองอ่ะ นี่ สะพานสองตอน นี่สวยงาม อันนี้คือแทบจะ แทบจะไม่ค่อยได้เก็บอะไรเลยนะก็มี ไม้นะไม้ที่ผุหน่อยนะครับ แล้วก็มีทำสายพ่วงแบตให้ใหม่นะครับ ส่วน โรเบตแท่นเตี้ยเราไม่มีนะมีแต่
ไม่มีถ้าเตี้ยเรายังไม่เข้า
ยางใหญ่ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ความสูง ไม่น่ากลัวนะก็สูงไม่ไม่สูงเท่าไหร่นะ
ได้อยู่
เนี่ยโอ้เดิน
ไม่ได้ชันมาก
เดินขึ้นสบายไหม เห็นไหมพื้น พื้นก็ มีแค่ไม้อย่างเดียวที่เหลือก็เหล็กก็ แทบจะไม่ผุนะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ไปมันก็จะเป็นเวทีปีใหม่เราเนี่ยแหละ
ไม่ปิน ใช่ไหม ดูดิไม้ มันแตกไปแล้วเนี่ย
เออไม้แตกหมดแล้ว
มันจอดนานอะโดนฝนอะโดนฝนโดนน้ำพวกนี้
อืม ตัวนี้ก็ไปแล้วเนี่ย
นี่นะ
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหางนี้จริงๆนะเดี๋ยวมาคุยราคาเพิ่มเติมนะคะ ว่าราคาที่เราจบกันเนี่ย แผ่นไม้เราจะเปลี่ยนให้ด้วยไหมเนาะ
เยอะเลยเนี่ยทั้งทั้งหางนะ
เยอะน่าจะทั้งหางเอ้ยแต่ตรงกลางได้อยู่ นิดหน่อย
ตรงกลางอ๋อ
ตรงตรงตรงกลางได้อยู่อาจจะได้อาจจะได้แค่สองมุมนี้แล้วก็ตรงนี้
ด้าน
เดี๋ยวมาคุยกัน
ด้านหลังเนาะนี่นะ
ใช่ระวังระวังล้มค่ะ
นี่
ก็ดูดีนะ
อยู่ท้ายดิไม่ค่อยชันนะ
สวย
นี่สวยงามนะครับอู่นี้ขึ้นชื่อแน่นอน นะครับ ราคาก็มาตกลงกันได้ที่หน้าเต็นท์
ใช่แล้วค่ะ
มา
อ่ะ
น้องแปมขึ้นกันไหม
เอาขึ้นเหรอได้
มาลองระบบขึ้นหน่อย
แต่ขึ้นมันจะช้านิดนึงนะ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำหนักด้วยน้ำหนักเขานะ เพราะเพราะว่าพนัสเขาทำดูดูดิทำมาแข็งแรงมากเลยดูเหล็กเขาดิอย่างหนา นี่ ท่านใดสนใจอยู่ก็เดี๋ยว โทรหาพี่ทิพย์หรือว่าน้องแปมนะครับเข้ามาได้นะเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิป
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้นนะ
เนี่ยขึ้นมาขึ้นช้ามากเลยที่ลงก็ลงเร็วเร็ว
มอเตอร์แบบเสียงแบบเหมือนจะจะขาดหวานเจี๊ยบเลย
<laughs>
มีขาค้ำด้านล่างด้วยนะ สองข้างเลยขาค้ำด้านล่างเนี่ย เวลาแบบ กดหนักๆเนี่ยตรงนี้ประคองช่วยได้นะครับ ขึ้นนิ่มมากเลยนะ ส่วนนี้ครับ ตัวนี้เขาใช้ไม่ใช้โซ่เขาใช้แบบเล่นเกลียว นี่เล่นเกลียว
ล็อกเลยไหมเสียวเวลาคนแบบว่าเดินมา
เล่นเกลียวใหญ่มากเลยต้องต้องต้องคล้องเลยนะเดี๋ยวขึ้นสุดเดี๋ยวคล้องเลยนะครับอันตรายพวกนี้ นี่ เหมือนกับวอร์มระบบมาในตัว
ใช่
จอดนาน แต่ก็กระบอกไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึมปั๊มก็ไม่มีรั่วนะ ดูดิไม่มีน้ำมันหยดลงพื้นเลยนะ
ก็ใช้งานได้ปกติอะ เราก็ใช้มากี่รอบแล้วอะ
หลายรอบแล้วนะอันนี้ก็มีแท่น น่าเป็นแท่นแบตเตอรี่ด้วยนะแต่ ไม่แนะนำดีกว่าไปคีบกับหัวรถดีกว่านะครับ เผื่อแบตเตอรี่หายนะครับ นี่โอเค
โอเคค่ะ
ปิดระบบได้เลย นะครับ
เรียบร้อย
มาดูแผ่นเพจหน่อย นี่คอ คอห่านเขาสวยนะ เหลี่ยมสวยงามเลย
สวย
นี่ เห็นไหม วันที่ผลิตมาเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ดไหม นะนี่ ปีหกศูนย์นะน่าจดทะเบียนปีหกหนึ่งเนาะแค่อีกเปีย
ใช่ค่ะจดหกหนึ่งจดหกหนึ่ง
อีกอีกเดือนเดียวก็หกหนึ่งนะครับ นี่ความยาวเขาอยู่ที่สิบสองเมตร นะสิบสองเมตรสี่สิบนะครับนี่ ตามแผ่นเพจเลยนะดูตามแผ่นเพจเลย นี่ เป็นข้างสวยงามนะครับ นี่ท่านใดนะครับหาอยู่สเปคนี้
โทรเข้ามาได้เลย
กว้างพิเศษ นะครับโทรเข้ามาได้นะครับ
นะคะ เบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปด นะคะ เบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ แล้วก็อยากได้ข้อมูลรายละเอียด รถคันไหนในเต็นท์เพิ่มเติมสามารถ add ไลน์มาได้นะคะไลน์จะเป็นไลน์ ไอ ดี นะ จะเป็นตัว at นะคะ หนึ่ง แปด เจ็ด เค แอล เอ็ม โอ เอช นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้ตัวหางรถทั้งลาน อ่า อยากได้รายละเอียดข้อมูลคันไหนสามารถ กิ้งกังมาได้เลยค่ะ
นี่นี่นี่คันเห็นสแกนเนียคันนี้ไหมใส่กาบข้างแล้ว คันนี้เดี๋ยวแต่งโชว์สักสองคัน
สองคันใช่ไหม
น่าเดือนหน้ารอสติ๊กเกอร์นิดนึง
อ่า
นะครับคันนี้เป็นรถสแกนเนียที่ถูกสุดในเต็นท์แล้วนะ ร้านเราตั้งไว้ล้านจุดห้ายางใหม่
ใช่ พร้อมแต่ง
พร้อมแต่งใส่สเกิร์ตข้างใส่สติ๊กเกอร์ให้
อืมเดี๋ยวรอชม
ละรอเลยคันนี้
เดี๋ยวรอชมนะคะ before after ได้เลย
นะครับ ใครอยากได้หัวลากยุโรปนะครับส่วน หกล้อดั้มตอนนี้ก็
มีหลายคันเลย ตอนนี้ก็คือจอดเรียงโชว์ไว้แล้วนะคะหกล้อดัมก็ตอนนี้ยังใช้โปรโมชั่น
นู่นทั้งแถวเลย
ห้าหมื่น บาทอยู่นะลูกค้า จะมีตัวอะไรนะสองร้อยสิบเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ แล้วก็
สองร้อยสิบสองยางใหญ่
สองร้อยสิบสองยางใหญ่อ่า
อ่า
แล้วก็จะมี
สองสี่ศูนย์ก็มี
อ่าสองสี่ศูนย์แล้วก็จะมีฟูโซกี่แรงนะ
ฟูโซ่ร้อยเจ็ดสิบแรง
อ่า มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงอยู่หนึ่งคันลูกค้าท่านใดหารถหกล้อดัมอยู่ก็แวะมาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ
นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวทั้งแถวนี้ให้ดูสำหรับหกล้อ
อะไร อ่า ได
หก้ล้อดำทั้งยางใหญ่ยางเล็กหกล้อกลางแล้วก็
อันนี้คือเรียงทุกคันจริงหรือเปล่า
เรียงหมดทั้งแถวแล้วนั้น
แล้วเอ่อตัวสองสี่ศูนย์มาหรือยัง
สองสี่ศูนย์ยังเก็บงานยังไม่เสร็จสองคันขอทำสีกระบะนิดนึง
โอเค ไว้เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์ด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะพาทุกคนไปชมรถหกล้อดัม
ครับผม
ไว้เดี๋ยวเจอกันค่ะ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ